สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะไปชมคลิปดีๆของพี่ปูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ปูจะทดสอบความอร่อยให้นะคะ นุ่มอร่อยนะพี่ปูว่าถ้าใครไม่เคยลองก็ต้องลองนะคะ จัดว่าเด็ดค่ะ พี่ปูก็พร้อมจัดเสิร์ฟคุณสามีแล้วนะคะเอาแบบง่ายๆแบบนี้นะคะก็แค่หั่นโปะข้าวโรยซอสพริกนะคะในเมนูมื้อง่ายๆบางมื้อสำหรับครอบครัวเรานะคะ เอาละค่ะท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่านี่คืออะไรนะคะนี่คือตับหมูนะคะแล้วพี่ปูก็หั่นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ หลังจากที่พี่ปูปั่นกระเทียมพริกไทยของพี่ปูเสร็จแล้วนะคะตามความรวดเร็วนะคะไม่ต้องกระดกสากให้มันเมื่อยมือนะคะพี่ปูก็จะใส่เลยนะคะกระเทียมพริกไทยลงไป อันนี้ความหอมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนะคะ ถ้าเราอยากให้เขาหอมมากๆเราก็ใส่ลงไปนะคะ ใส่เกลือนะคะลงไปนิดหน่อย ในส่วนของตับเนี่ยนะคะพี่ปูก็จะเพิ่มซอสผัดอเนกประสงค์ของพี่ปูเพื่อความหอมลงไปนะคะ แล้วพี่ปูก็นี่เลยค่ะเห็นไหมเอ่ยพี่ปูก็จะใช้นมสดยี่ห้อนี้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็พอท่วมๆมานะคะหลังจากนั้นนะคะพี่ปูก็ ทิ้งอีกแล้วทำไมทำทิ้งทำขว้างขนาดนี้ไม่ใช่นะคะพี่ปูก็จะไปพักใส่ตู้เย็นไว้นะคะไม่รีบนะคะเพื่อให้เครื่องเทศของพี่ปูแทรกเพิ่มความหอมเข้าไปอีกสักหน่อยนะคะ ได้เวลานะคะครัวของพี่ปูมีแต่ความรีบร้อนนะคะก็ทำแล้วก็กินเลยนี่แหละค่ะ พี่ปูจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ปูมีน้ำเย็นนะคะน้ำเย็นจัดเหมือนเดิมนะคะพี่ปูไม่ได้ใช้โซดานะคะ แล้วเราก็จะทอดรับประทานของเราคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะคะ เพราะว่าของพวกนี้ทอดร้อนๆถึงจะอร่อยนะคะแล้วก็แป้งทอดกรอบเนี่ยเวลาบางทีเราทำไว้นะคะความกรอบจะหายไปนะคะ เราทำใหม่ๆก็อร่อยเนาะ ดูเอานะคะความข้นความหนืดอย่างที่พี่ปูบอกนะคะใสเกินไปแป้งก็ไม่เกาะ ลืมให้ดูเนื้อแป้งเลยใส่ตับไปซะแล้วนะคะก็ความข้นประมาณอย่างเงี้ยของพี่ปูนะพี่ปูก็ใส่ตับลงไปแล้วนะคะ ดูดิตับของพี่ปูชิ้นยังใหญ่เลยนะคะ พี่ปูก็ชุบแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ปูอวดเลยนะคะพี่ปูมีข้าวโอ๊ตยี่ห้อนี้พี่ปูใส่เลย ในระหว่างที่กำลังโม้เรื่องข้าวโอ๊ตนะคะอีกมือนึงนะคะก็ไม่ว่างนะคะเพราะว่าไปจุดแก๊สค่ะรอเลย นี่เลยค่ะตับชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะท่านผู้ชม หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็รสชาติยอดเยี่ยมนะคะพี่ปูก็เอามาคลุกข้าวโอ๊ตเลยนะคะเป็นตับที่พี่ปูหมักนมสดไว้เนี่ยนะคะ สามีพี่ปูชอบทานมากเลยนะคะเนี่ย พี่ปูบอกแล้วนะคะว่าเราก็ลองเอาตะเกียบนะคะจุ่มลงไปนะคะเห็นไหมคะถ้าน้ำมันใช้ได้นะคะปลายตะเกียบไม้ก็จะมีฟองอย่างเงี้ยนะคะ แล้วการทอดของแต่ละครั้งนะคะ ถ้าไฟนะคะอ่อนเกินไปก็จะอมน้ำมันนะคะ พี่ปูใส่เลยก็แล้วกัน ตับของพี่ปูต้องกรอบนอกนุ่มในแน่นอนนะคะ ชิ้นไหนสุกก่อนก็เอาขึ้นก่อนนะคะเห็นไหมคะน่าทานใช่ไหมล่ะความกรอบของข้าวโอ๊ตนะคะแล้วก็ความนุ่มของตับที่เราหมักไว้กับนมสดไม่ธรรมดานะคะ พี่ปูก็ทำเมนูง่ายจัดนะคะจนไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากบอกว่าปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะว่ามันเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะท่านผู้ชมจะไปทานกับซอสพริกซอสมะเขือเทศหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีรสชาติแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ